เรียนเชิญท่านสสพีรวิทย์ด้วยครับสสพีรวิทย์เรียนเชิญครับ
วันนี้ไม่มีฝนก็ถือเป็นความโชคดีของงานในวันนี้ ซึ่งผมเองปีนี้เป็นวันที่สำคัญขึ้นมานิดนึงในวันคล้ายวันเกิดเพราะว่า ผมครบรอบสี่ปีพอดีนะครับ ก็สี่เอาไม่ใช่สี่ปีครบรอบสี่สี่รอบ สี่รอบผมเกิดปีเสือนะครับปีขานก็ปีนี้ปีที่อายุที่สี่สิบแปดก็ถือว่า มีพี่น้องประชาชนผู้นำท้องถิ่นท้องที่ หลากหลายอำเภอหลากหลายทั้งจังหวัดนะครับแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงก็มากันเยอะมากนะครับแล้วก็โดยส่วนตัวผมแล้วมีความ สนิทสนมกับผู้นำท้องถิ่นท้องที่มาเป็นหลักแล้วก็ชาวบ้านอีกเยอะแยะ ซึ่งร้านอาหารต่างๆที่ได้มาช่วยกันออกร้าน ก็ดูแลพี่น้องประชาชนน่าจะเพียงพอนะครับคิดว่าน่าจะเพียงพอแต่วันนี้ก็ขอขอบคุณเพราะว่าวันนี้ผมว่าคนก็ที่ลงทะเบียนไว้ก็ประมาณหมื่นกว่าคนแล้วครับที่ลงทะเบียนไว้นะครับ
ท่าน
ที่ลงทะเบียนเข้างาน
ท่านนายกกับลุงป้อมนี่อวยพรยังไงบ้าง
เอาท่านนายกได้ได้ได้มาให้ตัวแทน มามอบรางวัลของขวัญผมในวันนี้เหมือนกันนะวันนั้นท่านท่านได้ส่งตัวแทน ผู้แทนตัวแทนของท่านมามอบผมที่ที่กระทรวงแล้วแต่วันนี้จะมีมีมามอบดอกไม้ด้วยนะครับ
มีให้กำลังใจเป็นพิเศษอวยพร
ก็ให้ผมมีพลังกายพลังใจทำงานเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง เพื่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับต่อสู้กับสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง ทำในสิ่งที่ประชาชนได้ประโยชน์สูงที่สุด ตัวเราไว้ที่หลังเอาประโยชน์ของชาวบ้านก่อนในตัวนี้นะครับท่านให้กำลังใจให้ผมมีพลัง ท่านมองว่าผมยัง อายุไม่เยอะ อายุประมาณสี่รอบกับสี่แปดปีก็ยังพอที่จะมีพละพลังในการที่จะทำงานเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองได้อีกหลายปีท่านก็ขอให้ผมมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ท่านคะการถอนตัวของพรรคเศรษฐกิจ
ดูเหมือนว่าการเกิดปีขานมันไปดวงสมพงษ์กับนายกรัฐมนตรีที่เป็นทหาร
ก็ในส่วนหนึ่งที่หลายๆท่านได้
เสือด้วยอะค่ะ
ได้ดูไว้ผมก็ไม่เก่งเรื่องนี้เขาก็มองว่าผม ก็อาจจะไปดวงเป็นมีมีมีโชคมีดวงที่ ราศีหรืออะไรที่ตรงตรงกันแล้วก็ เสริมเป็นฐานให้ท่านนายกได้นะในส่วนนี้ผมเองก็ก็พร้อมที่จะทำงานให้กับกับท่านนายกนะครับแล้วก็พร้อมที่ทำงานให้กับรัฐบาลพร้อมที่ทำงานให้กับประเทศชาติบ้านเมืองอย่างสุดกำลังความสามารถครอบครัวผมเองก็ ก็ไม่มีปัญหาในเรื่องนี้ครอบครัวผมเต็มที่นะครับทุกเรื่องนะครับนะครับ
ท่านคะมองเรื่องของการถอนตัวของพรรคเศรษฐกิจไทยจะส่ง อิมแพค ยังไงต่อรัฐบาลต่อเสียงในสภาบ้างคะท่าน
คือตรงนี้ก็เป็นสิทธิ์ที่เขามีแนวคิดที่เขาจะทำเขาได้เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของบ้านหลังใหม่นะครับเราไม่ได้คิดอยู่แล้วเพราะว่า เราเองมองสถานการณ์จากการที่เขาสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ประมาณช่วงก่อนงบประมาณแล้ว เราก็มองออกอยู่แล้วว่าเราเหมือนการทำนายการบ้านนะครับเราก็มองออกอยู่แล้วว่าเขาเขาก็คง มีบ้านหลังใหม่ก็มีเอกสิทธิ์ความคิดของเขาอยู่แล้วเราไปบังคับเขาไม่ได้นะครับในส่วนนี้ก็ก็ไม่มีไม่มีประเด็นอะไรครับ ก็เราก็ก็ก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นว่าเขาจะอยู่หรือไม่อยู่เรารู้ตั้งนานแล้วนะครับ
แต่แต่การแพ้ที่ลำปางแต่ว่าออกมาแสดงความเห็นว่าเป็นเพราะกระแสนิยมของรัฐบาลไปพ่วงทำให้เขาคะแนนตกต่ำตรงนี้เป็นธรรมกับเราแค่ไหน
แต่ถ้าเกิดชนะที่ลำปางขึ้นมาก็จะบอกว่าเพราะว่าประกาศตรงข้ามนายกตั้งแต่แรก ถูกไหมนะเขาต้องพูดอย่างนี้พอแพ้มาเขาก็ต้องบอกว่าเพราะว่าไม่ชัดเจนมันตอบได้สองข้างอ่ะถ้าชนะมาก็ตอบว่า ชนะเพราะเขาประกาศไม่เอานายกไม่ช่วยลุงตู่เอาลุงป้อมคนเดียว แต่พอแพ้มาเขาก็พูดพูดได้มันก็พูดได้สองข้างอ่ะแล้วแต่คนจะมองมุมไหนนะครับ
ค่ะท่าน
ผมว่าไม่มีประเด็นหรอกครับแล้วทำไมที่ราชบุรี ทำไมพรรคประชาธิปัตย์ชนะขาดกระจาย นะครับเราต้องมองไปพื้นที่ดิครับนะหรือมาเลือกตั้งซ่อมจังหวัดผมก็ได้นะครับมันก็แล้วแต่พื้นที่ใครพื้นที่มันนะฮะ
ท่านคะแต่การถอนตัวของพรรคเอ่อพรรคเศรษฐกิจไทยนี่ทำให้รัฐบาลอยู่ในภาวะเสียงปริ่มน้ำอะค่ะท่าน
ไม่นะครับ เอาให้มองกลับไปที่ วันโหวตงบประมาณ นะครับ ให้มองกลับไปตรงนั้นนะครับ
ตอนตอนนี้ยังมั่นใจกลุ่มพรรคเล็กอยู่ไหมครับผม เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็เมื่อกี้ท่านสสท่านรัฐมนตรีพิเชษมาสสวิรวิทย์มาหมอระวีมาสสเต้มานะก็มากันหมดเลยฮะก็เพื่อนกันทั้งนั้นเลยครับ เพื่อนกันทั้งนั้นเราก็เป็นเพื่อนกันเนี่ยฮะเพื่อนกัน ถ้าทุกคนเป็นผู้แทนราษฎรเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชน ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองมันไปด้วยกันได้หมด ถ้ารัฐบาลทำไม่ถูก ให้อภิปรายได้เลยเต็มที่ แต่ถ้ารัฐบาลทำถูก และถ้าเพื่อการเมืองเพื่อจะมาทำลายกันโดยโกหกพี่น้องประชาชนมันก็ไม่ใช่ ประชาชนก็มองออกนะครับ
แต่กลุ่มสิบหกเขาบอกว่าจะเลือกอ่าสนับสนุนท่านนายกท่านประวิตรแล้วก็ท่านสุชาติแต่ท่านอื่นเหมือนท่านอนุพงษ์เงี้ยยัง
อ๋อคือผมว่า อย่างท่านนายกท่านนายกท่านเป็นคนที่ มีมีเป็นภาพที่ที่บริหารประเทศด้วยมือสะอาดอยู่แล้วนะครับลุงป้อมเองก็ไม่ได้ควบคุมหรือดูแลกระทรวงอะไรเป็นหลัก ผมเองก็ไม่ได้มีอะไรมีแต่ทำผมผมได้รัฐมนตรีดีเด่น ในการโหวตของหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง ซึ่งล่าสุดรัฐมนตรีดีเด่นประจำปีก็ผมถามมันขัดแย้งกับสิ่งที่ผมโดนแต่รัฐมนตรีท่านอื่นก็ต้องตอบคำถามตอบคำถามได้ พรรคร่วมพรรคเล็ก เขาก็พร้อมที่จะโหวตให้ครับผมครับ
จนถึงตอนนี้ท่านยังมั่นใจเสียงไว้วางใจของท่านไหมคะในสภา
ต้องมั่นใจเลยครับเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าอะไรมันจะขยับเวลาไหน พายุอะไรจะเข้ามาวันไหนเราก็เตรียมการไว้หมดแล้วนะครับ
ยังยังยังมั่น
มีประเด็นไหนที่จะถูกโจมตีหรือกล่าวอภิปรายที่เป็นพิเศษของท่านไหมคะ
ไม่มีผมว่าประเด็นผมว่ารอรอรอดูดีกว่าว่าเขาจะว่าอะไร ก็ว่าอะไรก็หักล้างกันบนในสภาเลยนะครับ ก็พูดอะไรก็ให้พี่น้องประชาชนติดตามแล้วกันว่าฝ่ายค้านว่าอะไรฝ่ายรัฐบาลแก้แก้แก้ต่างอย่างไรนะครับ
ครับเยอะ
ค่ะท่านธรรมนัสมามาอยู่ฝั่งตรงข้ามกับรัฐบาลแล้วตรงนี้จะมีความกังวลเรื่องการล้มนายกในสภาอีกไหมคะ
ก็ดีกว่าอยู่แล้วอยู่แล้วไม่แน่นอนดีกว่าป่ะฮะ
ให้ชัดเจน
ถ้าอยู่แล้วไม่แน่นอน มันคำนวณมันประเมินอะไรไม่ออกอย่างนี้มันก็ชัดเจนกว่าถูกไหมครับนะครับ
รัฐมนตรีมองว่าเกมนี้พลเอกประวิตรคุมได้ไหมคะ
พอตรงส่วนนี้ผมไม่ก้าวล่วงเลยเพราะว่าไม่สามารถตัดสินใจแทนแทนผู้ใหญ่ได้นะฮะ
แต่คิดว่าน่าจะผ่านไปด้วยดีในรอบนี้
เอาผ่านผ่านนะผ่านอยู่แล้วครับนะโดยโดยโดยพื้นฐานแล้ว ฝ่ายค้านก็ต้องทำตามหน้าที่นะครับในส่วนของยื่นอภิปรายไว้วางใจเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ในส่วนที่เราก็หักล้างตามตามเหตุผลผลที่เรามี ท่านนายกก็ให้รัฐมนตรีทุกคนก็เตรียมข้อมูลไว้นะครับในส่วนนี้
น่าจะผ่านทุกคนไหมคะท่าน น่าจะผ่านทุกคนไหมคะ
นะ นะผ่านผ่านหมดทุกคนนะครับ
นะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะท่าน
ครับ
ขอบคุณ
รัฐมนตรีขอบคุณค่ะเกิด
ทานข้าวอะไรกันยัง